ไม่ต้องออกเคาะทำไมครับ เป็นวงรีลูก
มุมมาอยู่กับกัปตันนะครับ
ตัน
ครับ
ยืมแกหน่อย
เอาเลยครับ ห้องน้ำเหรอ เราไปบ้านป้านี่
น่าจะได้แล้ว
พวกผมเติมน้ำมันด้วยมีแมทมีแมท
ถึงไหม
กล้าได้กุญแจ
เอามาเท ดึงมาหาเจ้า
มาลุง
สี
ได้เนาะ
ตาโจ้
ได้ครับ เอฟ ซี
น้ำใส่ไว้นะครับ
ฮัลโหล
ว่าว่าว่า เอาผ้าขาวมาพัน
ผ้าเหลือง
หาเรื่องก็ได้เรา
ใครจบศิลปะบ้าง
เราก็จะเอาได้ทักได้ขาวทัก
มีใครจบศิลปะไหม ศิลปะครับ
จบทุกคนอยู่แล้วเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ ผ่านมาเบิดแล้ว
ไม้กวาดมีไหม
โจ้เล่นไปเอาไปโจ้
นี่ไงมอไซค์ไปแล้วมอไซค์ไปแล้วเนี่ย
เอาไม่กวาดมาเนี่ย
เอาไม้กวาด
เก้ามอไซค์
ไม้กวาดมา
โอเคเขามีมอไซค์
ขาวเอาเอา เอาฝ่ายขาว
เอาน้ำมาอีกบอก
เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่มีน้ำใช้กัน
เอาแต่ผ่ามาเลยฝ่ายขาวมาทัก
ประมาณนี้ก่อน ถ้ามีก็นู่นแหละไปเอาของที่นี่
ไม่เห็นอยู่ตะกี้ได้ว่าได้ลืมไปแล้วตะกี้อยู่วัดเห็ดอยู่
ไอ้ปูเห็ด
มาวัด ท่อน้
ตลับเมตรบ่
แล้ว
ไปเทศใจนุ่งที่ปลูกนี่นะ
ำที่แถวนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะถม
รอใส่มา
เราจะอยากเอาไปทิ้งที่อื่นไกลๆหลายคน ผมเห็นมือถือใครตรงนั้นผมโยนทิ้งนะ ถ้าใครทิ้งวางไว้ของตรงนั้นผมโยนออกมา
โอ้ย
เขาเอานี่ไปวัด
ฮะ
เก็บออกหมดครับลุงโคนไม่ให้วางของครับ
เมื่อกี้
ทีนี้นะครับ
อันนี้ครับ ทุกวันนี้บอก
ใหญ่
เอานี่ก็ตลับเมตรนะคนตลับเมตร
ลุงนี่ตลับเมตรนะครับผมไม่ได้บอกว่าสายวัด
เออสายวัดตลับเมตรยาวๆน่ะวัดท่อว่าท่อน้ำมาถึงเนี้ยใช้กี่เมตรธรรมดาแล้วก็วัดไปที่ห้องน้ำ
มาวัดตรงนี้ก็ไปด้านโน้น
คอยไม่ได้เข้าใจผิดนะครับ
แล้วก็ซื้อท่ออีกสี่หุ่นนะ
แม่นบ่เอาแม่นบ่
ท่อสี่หุ่นนะต่อเสมอเข้าไปที่ห้องน้ำจุดเนี้ยจะทำห้องน้ำตรงไหนก็ ถาม ป้าแตนดูว่าแต่นี้ตั้งตรงไหนห้องน้ำ
ทำห้องน้ำเพิ่มเหรอลุง
ต้องทำสิครับ
ชโย ผมจะได้อยู่ในห้องน้
โอ้โห
ได้กินกันย้อนห้องน้ำเวลาเจ้า
นี่
แม่นวะ
ช่างพงดีใจครับ จะได้ห้องน้ำเพิ่มนะฮะ เออ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นเทปเทปวัดระยะ
วัดสายวัด
เขาเอิ้นเทป
เทปเทปก็ได้
เทปวัดระยะ
สายวัดยาวก็ได้
เออ ในทางการเขาเอิ้นเทปวัดระยะเขาเอิ้นตลับเมตรไม่ ไปเอาแล้ว
น้องนุกคุมกล้องให้หน่อยนะ เดี๋ยวสักหน่อยจะไปดูน้ำตรงนั้นว่าเปิดได้หรือเปล่าเผื่อเอามาใส่อีก เดี๋ยวจะไปดูน้
ำสำคัญนะฮะทุกท่านเนาะเพราะว่ามันจอดแบบนี้นะฮะมันเกะกะนะฮะเนาะก็จะจอดเป็นระเบียบ หันหน้าเข้าหากันเลยนะฮะ ใช่ไหมต่อแบบหันหน้าเข้าหากันเนาะ ครับผม แบบโลตัสเนาะ หันหน้าเข้าหากัน
ำหมุนเหลี่ยมใหม่นะครับ
หันหน้าเข้าหากันพี่ตึง
ก็เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ดีสอนแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บาวสอน บ้านจับปะดงเนื้อด้วยนะครับ และผลิตภัณฑ์ รูทินแซดรีอาชามาที่พีทนะครับ และผลิตภัณฑ์ที่พี่สกินนะครับ สั่งได้ในนามช่องดีสอนแฟมิลี่นะครับ
หลายๆที่แล้วเนาะ ผมเห็น เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ผมไปเยี่ยวนะที่ปั๊มน้ำมัน
ฮะช่างพงมาตรงนี้
ครับผม
เพราะตรงนั้นมันมันเล็ก คนเดียว โอเคอ่ะอ่ะช่างพงว่าไงคะ
ก็ ผมไปเยี่ยวนะผมก็เลยเกิดไอเดียขึ้นนะ
ฮะ กัปตันไปเร็วจัง
ผมอยากจะทำ เหมือน ปั๊มน้ำมัน มันมันมันสะอาด
ครับ
หันหน้าเข้าหากัน
มันสะอาด
เดินช่องตรงกลาง
ห้องน้ำหญิงก็ต่างหากน้ำชายก็ต่างหาก
โอ้
โอ้
แบบนี้เพราะว่าไอ้นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะ
อันนี้คือเชี่ยวชาญด้านการสร้างห้องน้ำเลยนะครับ อันดับหนึ่ง
มองผมเยี่ยวผมก็มอง เขาเขาเยี่ยวอยู่ข้างๆไอ้นี่มันเป็นบ้าหรือเปล่า
<laughs>
อ่าเยี่ยวไปก็มองดู
อ่า
คืนนี่
เจ้าก็ได้
มองข้ามไปอีกห้องนึง
ไม่ได้มองข้ามมองบนบนหลังคา
อ๋อ
มองว่าเขาทำแบบไหนแบบไหน
คิดว่ามันต้องมีเอ่อออกไอเดียแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามครับช่างพงจะทำกี่ห้องครับ ห้องน้ำ
อ่า
จะทำกี่ห้อง
แล้วแต่งบประมาณนะครับนะ
เอาอย่าเอาอย่างละห้องไม่ยิงยิงหนึ่งชายหนึ่ง
แล้วแต่งบประมาณครับ
ยิงถูกใจ
ก็ไม่ต้องทำกว้างนะ
สองห้อง
เพราะว่า
เออ
เอา เอ่อเมตรห้าสิบ
อ่าเมตรห้าสิบ
คูณสองเมตรก็พอ
อืม
ความกว้าง
ความกว้างเมตรห้าสิบความยาวสองเมตร
สองเมตร
ไม่ต้องทำ
เหมือนเหมือนร้านกาแฟก็ดีเนาะไม่ได้กว้างมาก
เหมือนห้องน้ำในปั๊มน่ะแบบ
ไม่ว่าเข้าห้องน้ำแล้วเอ่อสามารถถ่ายรูปกับห้องน้ำได้
ไม่มีนะมีปั๊ม
ไปปลดทุกข์แล้วก็ถ่ายรูปตัวเอง
โอ้
รีวิวบ่
ฮะ
รีวิวบรรยากาศบ่
ใช่
ช่างพงเชื่อไหมมีของขายในห้องน้ำด้วยนะ
เอาแบบว่า เอฟ ซี
มาแล้ว
เอ่ออยากมาเข้าห้องน้ำตรงนี้อีกนะ
อ่า
มาแล้วอยากมาอีก
โอ้
หรือว่าจะเรา
ไม่เขาขายของขายอะไร
ได้ไหม
ห้องน้ำที่เคยไป
เอาอย่างนี้
ในห้องน้ำหรือหน้าห้องน้ำ
ไอเดียผมนี่
ในห้องน้ำเลยห้องน้ำเขาจัดเป็นที่
ผมจะไม่ก่ออิฐนะฮะ
สวยมาก
ผมจะเอาเป็นกระจกรอบเลย
ใช่ใช่
แสดงว่าต้องเป็นห้องน้ำติดแอร์
ทำช่องไว้ให้คนมาตัดกระจกใส่เลย
อืมจริงห้องน้ำนั่นน่ะ
ใช่ทำช่องแล้วก็ตัดกระจกใส่เลย
ไอ้คนที่นั่งขาย
มีมีมีเก้าอี้นั่งด้วย มีต้นไม้ มีเก้าอี้นั่ง
ไอเดียของผมนะเรียนอยู่มหนึ่งครับ
เราก็บอกว่าเราเพิ่งเคยเจอ
ครับผม เนาะเข้าประตูห้องน้ำเข้าห้องน้ำไปเนี่ยนั่งลงเนี่ยโอ้โหไม่รู้ใครนะ
ทักทายกันเลย
ช่างพงช่างพง
อย่างนี้เนาะ
ช่างพงดูด้านหลังว่าลุงพูดอะไร
ถามหน่อย
อะไรลุงอะไร ไอเดียของผมเรียนอยู่มหนึ่งครับ
ไอเดียอยู่บนหนึ่ง
เออ
อันนี้ก็เป็นความคิดของช่างพงเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ผมยังไม่ทันได้ถ่ายเลยครับเดี๋ยวเอาใหม่
ต้องรอถามลุงกับป้าอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ยังไม่ได้ถ่ายแล้วกัปตัน
ครับผมเมื่อกี้ลงคลิปอยู่ครับเอาใหม่ครับช่างพง
อะไรครับ
เรื่องนี้
ไอเดียช่างพงเป็นยังไงนะครับ
ไอเดียผมเรียนอยู่กกตูมครับ
ก็นายอยากบอกก่อนโอเค
อ๋อ ไม่หมายถึงไอเดียห้องน้ำครับ
อ๋อไอเดียห้องน้ำเหรอ
ครับจะเอายังไงนะ
โอ้ย
เมื่อกี้ไม่ได้ทันได้ถ่าย
ก็ ประตูนะฮะก็จะเป็นเอ่อ เหมือนเรา